ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับจากดินสู่ดาวก้าวสู่ร้อยล้านผมโยปัตตานีรายงานตัวครับ กฎ16ข้อสำหรับมือใหม่ที่จะสร้างบ้านขายนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการทำแบบบ้านทำภาพ 3D นะฮะ <coughs> ก่อนที่เราจะทำภาพ 3D เราก็ต้องมีแปลนคร่าวๆก่อนนะฮะให้น้องเข้าไปขึ้นรูปภาพ 3D มาให้เราดูนะฮะก่อนที่จะขึ้นภาพ 3D เราก็ต้องรู้ก่อนว่า1แบบบ้านของเราเนี่ยเราจะเป็นบ้านแบบไหนเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมนะฮะบ้านเดี่ยว2ชั้นอะไรประมาณนี้แต่สำหรับมือใหม่ผมแนะนำว่า ให้เริ่มต้นจาก ง่ายๆชั้นเดียวก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อจะไม่มีแรงกดดันมากมายนะฮะ เน้นขายไวไปไวนะฮะทีนี้เราก็มาดูเรื่องขนาดที่ดินที่เราไปดูมาแล้วว่าเราจะเริ่มต้นที่กี่ตารางวานะฮะ40-50 ตารางวาก็ได้หมดนะฮะแล้วทีนี้ก็มาดูฟังก์ชันการใช้สอย ว่าเราควรจะมีฟังก์ชันการใช้สอยประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ที่จอดรถอะไรประมาณนี้ก็ควรจะมีนะฮะ หลักๆแล้วอ่ะ เรื่องพวกนี้เราต้องคิดไว้ก่อนแล้วนะฮะ ว่าเราจะมีรูปแบบอะไรยังไงเพื่อให้น้องที่ไปทำ 3D เนี่ยเขาเห็นภาพนะเราก็ต้อง เขียนคร่าวๆให้เขาดูแล้วก็ให้เขาไปทำแปลนมาให้ดูนะฮะในฟังก์ชัน ไหนที่จะตอบโจทย์ กับทางกลุ่มลูกค้าที่เราไปวิเคราะห์มานะฮะ ซึ่งผมอยากจะให้เริ่มจากกลุ่มตลาดล่างนั่นแหละครับก็ราคา ล้านปลายๆยังไงไปได้แน่นอนนะฮะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันของบ้านนะครับอย่างห้องนอนเนี่ยอย่างน้อยต้อง2ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัวที่จอดรถอย่างน้อยก็1คันถึง2คันก็จะโอเคแต่ถ้าล้านปลายๆเนี่ย ถ้าได้2คันก็จะโอเคก็ต้องดูก่อนนะครับว่าพื้นที่ที่เราได้มาเนี่ยมันแพงหรือเปล่ามันตอบโจทย์ไหมถ้ามันไม่ได้ก็ ในบ้าน1คันข้างนอก1คันก็โอเคยังพอได้อยู่นะฮะ ทีนี้ก็ต้องดูว่า <coughs> เรื่องของความแตกต่างที่เราจะเอาเข้ามาใส่นะฮะพื้นที่โดยรอบ กว้างมากน้อยแค่ไหนปูหญ้าไหม หรือปูหินนะฮะ มีอ c เซสซอรี่อะไรเล็กๆน้อยๆแต่งเติมเข้าไปให้มันดูมีความโดดเด่นมีความแตกต่างถ้าเราทำภาพ 3D สวยนะฮะ ลูกค้าเห็นปุ๊บเนี่ย ว้าวทันทีเลยคุณก็สามารถที่จะ ขายได้นะ เพราะหลายๆท่านน่ะเขาขายโดยที่ขายกระดาษเลยนะครับผมแค่ทำ 3D เทสตลาดดูเนี่ยถ้าเราใช้ช่าง คนทำที่มีมืออาชีพนะเป็นมืออาชีพภาพก็จะออกมาสวยคมชัดมากเลยอย่างผมเคยทำก็จ้างเขา10,000 กว่าบาทนะฮะ ภาพสวยมากเลยมันดูเหมือนมีชีวิตชีวานะฮะพอยิง ad test ตลาดลงไปเนี่ยลูกค้าก็ inbox เข้ามาสอบถามกันเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็เป็นหัวใจนะครับการทำภาพ 3D ต้องให้สวยต้องให้ว้าวนะฮะมันคล้ายๆแบบให้เป็นภาพเสมือนจริงเลยอะนะครับถ้ามันเคลื่อนไหวได้อะไรได้มันก็จะดีมากเลยให้เห็นภาพรวมของโครงการว่ากี่หลัง1หลัง2หลัง3หลัง4หลังอะไรประมาณนี้นะฮะ ให้มันดูมีมิติให้มันดูสวยงามให้มันดูสะดุดตาให้มันดูว้าวอ่ะเห็นปุ๊บชอบเลยอ่ะ inbox เข้ามาถามหรือว่าโทรมาสอบถามเลยที่โครงการพี่สร้างอยู่ที่ไหนยังไงอะไรประมาณนี้สนใจอยากเข้าไปดูอะไรประมาณนี้ พอลูกค้าเริ่มทักเข้ามาเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันไปได้แล้วมีแรงกำลังใจแล้วใช่ไหมฮะว่าเฮ้ย แบบบ้านเนี้ยมันไปได้คนเห็นแล้วว้าวนะฮะที่เหลือก็อยู่ที่เราจะเริ่มลงมือทำยังไงนะฮะให้มันเป็นไปตามที่เราทำ 3D ให้มันสวยๆนะก็ต้องพยายามให้มันใกล้เคียงกับภาพ 3D ที่เราทำลงไปเพื่อจะไม่ให้มีข้อโต้แย้งในเวลาที่ลูกค้าเข้ามาซื้อมาทำสัญญาจะซื้อจะขายกับเรานะฮะเพราะฉะนั้นน่ะภาพ 3D เนี่ยสำคัญใช้มืออาชีพไปเลยลงทุนหลักหมื่นแต่ได้ลูกค้ากลับมาเนี่ยเยอะแยะมากมายผมเชื่อว่าคุ้มนะฮะลองเอาไปทำกันดูนะครับผมศึกษาวิเคราะห์ให้ชัดเจนก่อนว่าฟังก์ชันรูปแบบบ้านของเราจะเป็นแบบไหนยังไงแล้วทำแล้วทุ่มไปเลยสุดตัวนะฮะลงทุนกับกระดาษก่อนแล้วท่านจะไม่เจ็บตัว อย่าลืมนะครับ เอาไปทำกันดู ลองไปทำกันดูแล้วเดี๋ยวเรามาเป็นเจ้าของกันด้วยกันนะครับสวัสดีครับ